เผลออะ ชาววอล์ก สุวรรณภูมิวันนี้ครับเพื่อนๆ ตรงนั้นตรงนั้น
ถ้าแบบไม่ได้ทำทุกอย่าง
เออ ใส่ซาวหน่อยตึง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 น่ารักแบบ
แบบว่าความก็แบบ
lo-fi ฮิปฮอป
ไม่ใส่นะหรือว่า
ว้าว
ไม่รู้จะเลือกกินอะไรดีเลย
ใครอะ
แยมเหรอไม่อยากกินแยมอ่ะ ใส่โอวัลตินก็พอ
เกลียดข้อความที่แบบรุ่นพ่อพ่อแม่แม่ชอบส่งจังเลยแบบอีดวนนู่นนั่นนี่อยู่แล้ว อะไรเงี้ยเคยเห็นปะ จริงเหรอ แบบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่เคย ไม่เคยเห็นเหรอ ไม่เคย มึงหมูคนมันฮิตตามกันมากเลยอ่ะ
โอ้โห
คนรวย
มึงไปนั่ง
ไม่แต่มันไม่ได้แพง
ใช่ใช่ไม่แต่แบบหมายถึง
มึงไปนั่งเดี๋ยวกูจะแพนอย่างงี้สวยๆไปนะ
เป็นคนหนึ่ง
สวยๆไปนะคะทุกคน
สวยๆนะจะกินข้าวแบบ
เออธรรมชาติธรรมชาติอะไรนะ
กินน้ำไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วมัน
ไม่มีทุกคนพร้อมยัง
ไม่มีแต่มันมีกลิ่น ทุกคนเขากินไปหมดแล้ว
นั่นแหละเขากินกันหมดแล้ว
ใช่
ท้าทายจัง
หนึ่งสองสาม
นี่คืออะไรวะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามกูต้องกินเหรอ
หนึ่งสองสามเออ
มึงจะมาบังคับกูกินอย่างนี้ไม่ได้
ก็คำมันใหญ่อ่ะ
อ่ะไป
เอ้ย
ไป
ไอ้เหี้ยมึงหมูกระทะปิ้งย่างที่แม่งเป็นหมูกับผักกูยังไม่ทำเลย
เออ อ่ะลองไง
กูต้องมา
เอาไหม
อ่ะลองเร็ว
ต้องลองแล้วแหละสาวไม่แดกผักเชียงกูตรงนี้
ๆเออ ไปค่ะ
เป็นกำลังใจ
ไอ้เจจะร้องไห้ แจมง่ำคำเดียว
โหโหท้าทายอ่ะ
มึงไหวไหมมึงไหวไหม เหมือนเอาเพื่อนมาทรมาน
เออสงสารอ่ะ
มึงแต่กูรู้สึกว่า เมี่ยงนี้กินง่าย
มันหวานหวานกว่าปกติป่ะ
คือมันหวานหวานเปรี้ยวๆกว่าปกติ
อืม
กูกินเมี่ยงอันนั้นแล้วกูแบบเออ
จริงเหรอ
มันเป็นเมี่ยงแบบเมี่ยงปกติ แต่กูแค่ไม่ปกติ
มึงต้องซื้อที่พารากอนเมี่ยงอร่อยมาก
ว่า
เฮ้ยอร่อยจริงแม่กูชอบซื้ออร่อยมาก แต่ว่า
แจมกินอันนี้น้ำเปล่าแล้ว เอาตัก ไป สงสารแก บังคับกูแดกอะไรเนี่ย
จริงทำหน้าแบบ แล้ว
ลองลองทั้งชีวิต
จริงมัน เจ๊รู้ว่าโอเครู้โอเค
อืม
ทำไมมันเหม็นวะ
อร่อย อร่อยอร่อย มีเที่ยงคืน แล้วจะแบบเอ้ยขับที่เข้าไปอันนี้เที่ยงคืนค่ะเพราะว่าถ่ายรูป
ไม่มีไม่มีอยู่จริง
มีนาหมดเยอะมากเลย
โอ้ยมันหมดหมดเยอะมากเลย
กินได้ไหมอ่ะ คาราเมลลาเต้กับหวาน เอาหวานน้อยได้ไหม เดี๋ยวเผลอหลับตาดิ
ไม่สวยปะ
เอาเลยจัดเลย
แท็กมาด้วยนะ จัดยังไงดี กูว่าอันเดียวสวยอะ
เออแท็กมาด้วย โคตอนนี้ทุกคนอ่ะ
เออมึงอันเดียวสวยกว่า
กูว่าอันเดียวสวยกว่า
มีแต่ฟ้า BHK ทั้งนั้นเลย
ใช่
ฟ้า BHK เต็มไปจีเลยมั้งเนี่ย
ก็แท็บแท็บแท็บดูได้
มีแต่กู
มาเนี่ย
ไม่น่าต้องน่ารักอุ้ยเหมือนอยู่แบบอิงแลนด์เลย แพนกล้องเข้าไป
แล้ว ไม่เห็น น้อง
ตอนถ่ายรูปกูว่า4 โมง5 โมงกำลังดี
จริง
ไปขึ้นไหม
เรารีบขึ้นเรายังเหลือเวลาอีกตั้งครึ่งชั่วเกือบชั่วโมงนึงเลยนะกว่าจะถึงอ่ะ ไปร้านหลับเราไม่ถ่าย
คือแบบ
ฟังสิ่ง
แกล้งหาตรงชัน
ดูค่ะลมแป้ง แต่เน็ตอ่ะไม่ไปละ
ๆแต่เก็บไว้ก่อน นี่ไงออนเซ็น ไม่มีตังค์พอ
เออตังไม่พอตังไม่ถึง
มันคือเรา จะไป
มึงเริ่มเปิดแบบแล้วเหรอ เพราะว่ามันจะแบบแยกเป็นของโรงแรมโรงแรมโรงแรมแล้ว
ขอดูของ เน็ตมันไม่ค่อยไปอ่ะ
เป็นแค่ เฮ้ยนี่นะของส้ม
มีพัดลมมีอะไรให้ ก็กว้างอยู่เหอะ
จริง
โอ้ยปวดท้อง
อย่าร้อนมากเลยอะ
โอ้ยกูปวดท้องอีกอะ
เอา
ไม่แล้วกูรู้สึกเหมือนกูแน่นท้องเหมือนอาหารไม่ย่อยอะ
+1
ไอ้พอโดนเพิ่มจั่วหนึ่งกอง
มันคือ +1หรือว่าบวกเกินกว่าจะมีสีเหลือง
ไม่บวกแค่ใบเดียว
เรื่องธรรมดา
เดี๋ยวเรื่องมีเจอช่องก็ไม่มีแสงแบบ
พี่เกียจถืออะ
พี่เกียจถืออะ
โอ๊ยเจ็บ
ตายไปเลยท้องฟ้า
เป็นครั้งแรกที่
แอลกอฮอล์หมายถึงล้างมือหรือว่า
แอลกอฮอล์แดง
เอามึงฝั่งโน้นนะ
ขอแบบข้างสี่
แดกไปจะได้อุ่น
ขอลงไปล้างมือก่อน
ไปฝั่งโน้นอีกฝั่ง
อันแดกเพียวเลยค่ะ
ไม่ใช่ใช่
มึงขอยืมรองเท้าเพื่อน เอานี้มาละกันเห็นแล้วก็แบบมึงมานี่เถอะ ในความหนาว
เอาแบบไม่เอาอะไรเล็กใส่เข้าไปไหม
อันนี้ทำไมไม่เดือดเลยอะ
เฮียเขาตาย
ว่าเอา
ผมมึง
เอาอันเนี้ยไปไว้อันนี้ให้มันเดือดรสใหญ่ๆเนี่ย เอากูยกให้เลิกอย่าเพิ่งเป่านะ เดี๋ยวมันกระจายเอามาใส่ให้มันร้อน
รอแป๊บนึงมึงขาหลบก่อนนะตรงเนี้ยหลบก่อนนะมึง
อีบาคืออันตรายมาก
มึงหลบเข้าไปในเต็นท์ก่อนนะ
อีบา
น่ากลัวเฮียกูจะตายเนี่ย
เขาอยากได้แอลกอฮอล์มีปะ
แอลกอฮอล์อะไรล้างแผล
ล้าง
ล้างใจ
มีเนื้อด้วยเหรอ
ว่าไม่มีเนื้อนะ
ไม่ใช่เนื้อหมูไง
อุ้ยน้องจะสุกแล้วสุดยอด
อุ้ยในกินแล้วพูดปะแบ่งกัน
นั่นมันปูแล้วมึง
เห็นไหมมีปะ
เอาเลยมึง
มีควันแล้วไอ้เหี้ย กำลังใจมา
ฟิลเขาฟิลอ่ะใครจะไปฟิวเจอร์
มือน้ำซุปเหมือน MK เลย
โห
ต้องสดแล้วไอ้เหี้ยบอกขนาดนี้
เอ็มพีเสียใจอะ
จริงมันน้ำตาไหล
จริงใจมาก
เน้นผู้ชาย
โควิดหรือเปล่า
สีก็สีกันหมดแล้ว
กูชอบบอกมึงโยงได้โยงเกี่ยวกับโควิดได้หมดเลย
แกช้ำยง
เต็ม
ไปเฮียนี่ก่อนยังไม่มีใครกิน
เออมึงเอาอันนั้นมากินด้วยเครื่องดื่ม อันนี้คืออะไรอ่ะ
สมุนรส สากิ้งโรเซ่
สุกไม่สุกไม่รู้แล้วอ่ะเกลียดดู
อร่อยก็พอ อร่อย
ใส่ปูไหม
มึงเอามากินเลยคนละขวดเลย
เปิดมารู้เลยนะ
หมดมาคือ ได้เป่าผม
มองไม่เห็น มองไม่เห็น
กิน
แล้ว
กินตีลอย
กินตีลอย
แล้วผมเนี่ยกูก็คือใช้นอน
อบอวนไปด้วยกลิ่น
ตีน
เลยตอนนั้น